ครับกับน้องเบลล่าราณีทั้งสวยทั้งใจบุญจริงๆ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับวันเข้าพรรษาก็ได้โพสต์รูปที่พาครอบครัวไปทำบุญที่วัดครับ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสายบุญจริงๆนะครับสำหรับเบลล่าราณีซึ่งช่วงนี้ต้องบอกว่าเธอทำบุญบ่อยจริงๆ จากที่ทำบ่อยอยู่แล้วก็ทำบ่อยขึ้นไปอีกนะครับอย่างล่าสุดเมื่อวันเข้าพรรษาที่ผ่านมาเบลล่าได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมนะครับขณะที่ทำบุญที่วัดพระยาสุเรนพร้อมกับคุณแม่และครอบครัวโดยมีแคปชั่นใจความว่าเข้าพรรษานี้ได้พาแม่หนูมาถวายเทียนพรรษาและกราบหลวงปู่ทวดอิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้าค่ะซึ่งหลังจากที่โพสต์รูปออกไปนะครับก็มีหลายคนเข้ามาอนุโมทนาบุญมากมายแถมบางคนยังชมด้วยว่าเบลล่าสวยขึ้นและมีออร่ามากๆครับ
อืม
ส่วนใครที่อยากติดตามผลงานของเบลล่านะครับก็นี่เลยหนังบุพเพสันนิวาสสอง
ค่ะ
รอดูนะฮะรับรองว่าเปี๊ยะปั๊วปังแน่นอน <laughs> ผมอยากดูมาก
อยากดู
ยี่สิบแปด นี้นะครับทั่วทุกโรงภาพยนตร์จริงๆครับ
บอกเลยว่าน้องเขาแบบอิ่มเอิบแล้วออร่าพุ่งจริง
เนาะ
ๆ เลย